เพิ่นฝันได้สามห้าหกสามห้าหก
โอ้ตรงๆเลยแหละครับพี่
ครับ
ตรงๆเลย
ได้แล้วแต่ลอตเตอรี่ สองใบ
ครับ
สามหนึ่ง
อืม
นะครับเพิ่นบอกสู่ฟังก็เลยป้าดมันมันเข้าสามตัวผู้ต้น มานี้งวดนี้เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเป็นเลขความฝันนะครับ คนนอนหน้า
ครับ
เพิ่นฝัน สุดสองตัวฝันว่า ศูนย์ให้หมู่ ศูนย์หลาย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มื้อนี้สิมีแนวทาง มาเล่าสู่ฟังนะครับ คือแนวทางของคนนอนนา เพิ่งไปหูจักเพิ่น นะครับงวดที่ผ่านมา เพิ่นเขาได้ทั้งล่างทั้งบน แต่ว่า ล่างนะได้ได้ล่างนะครับ เพราะว่าได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าชุดบนนะลืมมือลืมมือ
อืม
มือหวยออก
ครับผม
เพิ่นฝันได้สาม ห้าหก
โอ้ตรงๆเลยแหละครับพี่
ครับ
ตรงๆเลย
ได้แล้วแต่ลอตเตอรี่ สองใบ
ครับ
สามหนึ่ง
อืม
นะครับเพิ่นบอกสู่ฟังก็เลยป้าดมันมันเข้าสามตัวผู้ต้น มานี้งวดนี้เพิ่นฝันแล้วเพิ่นเป็นเลขความฝันนะครับ คนนอนนา
ครับ
เพิ่นฝัน สุดสองตัวฝันว่า ศูนย์ให้หมู่ ศูนย์หลาย นะก็เลยเพิ่นก็เลยตีว่าหาศูนย์
ครับ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้นำความฝัน สามหนึ่ง
ครับ
มานี่สุดสุดสามตัวนี้ฝันว่าได้ไปจับปลา พี่น้องก็ซอยตีซอยแปรน้ำกันนะครับ ไปจับปลาได้ปลาเข็งสองตัว
อืม
พี่น้องสิตีว่าจังใด
เอาแล้วแล้วเซียนนอนนาตีเป็นตัวไหนแล้วพี่
เซียนนอนนาเพิ่นตีให้ ห้าแปดสอง
ห้าแปด
ห้าสองแปด
ห้าแปดสองห้าสองแปด
ครับ
กับห้าศูนย์
ครับกับห้าศูนย์
อืม ครับ
คือโดนๆเพิ่นเพิ่นกับฝัน แต่ว่าก็แม่น เพิ่นก็เคยได้นำความฝันอยู่
กี่งวดแล้วพี่เขาถูกมานี่เซียนนอนนานี่
สามสี่งวดแล้วเด้
ก่อนก่อนก่อนที่เราจะไปพบเนี่ยนะ
แม่น เพิ่นนอนอยู่หน้าประจำ
ผีมาบอกหรือ
นานๆฝัน
ครับ
ว่าไงครับ
ก็ได้เป็นตัว
ครับ อาจจะเป็นภูมิหรือผีหรือแถวนั้นก็บ่รู้ว่า
ภูมิเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ เพิ่นก็ได้ก็บ่หลายนะครับห้าบาทสิบบาทนั่นบางครั้งเพิ่นซื้อ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นลืมซื้อ
เออ
ลืมมือเขียนไว้ข้างฟ้าเน็บไว้อย่างดี
ครับ เออ
คือมือออก
อืม ลืมมือหวยออก
คือมือเลขออก
เลยไม่ได้ซื้อเลย
เลยบ่ได้ซื้อเลยได้แต่ลอตเตอรี่สองใบ
โอ
ครับ
เลขสาม้ตัวบ่ได้ซ้ำ
เลขสามตัวเลยบ่ได้
ครับ
พลาดเลยเนาะ เสียดายเนาะ
บ้านนี้ก็ มือบ้านนี่ไปถามเพิ่นโอ้ยฝันแล้วว่าท่าน
เออ
ก็ฝันว่าได้จับปลา
ครับ
มือข้างจับปลาได้ปลาเค็งสองตัว เพิ่นก็เลยตีหาห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
ครับ กับห้าศูนย์
นั่นก็หาปลากับแปดคือว่า
ห้าแปดสองกับห้าศูนย์
ห้าศูนย์นี่ได้ได้ความฝันคือศูนย์ ศูนย์ให้ ศูนย์ให้อ้ายคือให้ น้องประมาณนี้แหละ
ครับ
ศูนย์หลาย
อืม
มันต้องเป็นห้าศูนย์ว่าซั่นเพิ่นว่า
ต้องมี
ครับผม
คือคือฝันสองครั้ง
ศูนย์พอ
ห้าศูนย์
แม่น
ฝันสองเทีย
ครับฝันสองเทีย
ครับผม
นี่ก็เป็นความฝันนะครับพี่น้อง
ครับเป็นความฝันคนนอนนา
ครับนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับครับ
เพิ่นเพิ่นฟันแม่นบ่ครับ แต่เก่า
กสิบ่แม่นอยู่บ่มันได้สามงวดสี่งวด
เพิ่นได้สามตัวเนาะ
ครับเพิ่นได้สามงวดสี่งวดแล้ว
สามงวดซ้อน งวดนี้เป็นงวดที่สี่บ่
ครับ
โอ้ฝันแม่น แต่ว่าพุ่มเพิ่นล่ะเนาะ
ครับความฝันนะครับ เพิ่นก็เคยได้
อืม
แต่ว่าพี่น้องที่ตีเป็นตัวใดก็พิจารณาเอานะครับแต่
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็ตีเป็นตัวนี้ หาเนี่ยก็คือมือ ปลากับปลา ปลาได้ปลาสองตัว มันก็ตีง่ายอยู่ดีเนาะ
ปลากับปลาเค็ง
ครับ เอาได้เวลาไป
ถ้าโอปอตีที่จะได้บ่โอปอ
ปอตีตัวใด
ที่ไม่เอา ตามเพื่อนนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> เอาเพื่อนถูกสามตัวเนาะพี่เนาะ
อ๋อ
เอาตามเพื่อนแหละครับผม
งวดที่ อ่า
แม่นเพิ่นตีคิ้วเด้
สามอะไรนะสามหกห้าห้าหกเนาะ
ครับ
โอ้ยตามเพื่อนเลยครับแมน
งวดที่ผ่านมาป้าดจนเสียดายน้ำเพิ่นเนาะ
อืม
เรียกออกจังมาเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมที่ว่าจนได้ปลดหนี้ธกสนี่จริงไหมนี่พี่
โว้ยกับแม่นเนาะ
คนนี้บอกครับนี่
คนนี้แหละ ครับ
เซียนนอนนานี่แหละครับ
ปาดผู้นี้บ่
เซียนนอนหน้าน่ะคนนอนหน้าน่ะ ครับ
โอ
ป๊าด้เขาเขาเขาถูก
ย ฟันแม่น
พิจารณาเบิ่งนะครับ เป็นแนวทาง